ตอนที่พี่มีแฟนแล้วพี่จะมีอะไรกันอะเออพี่รู้สึกไง
ตอนมีแฟนใช่ปะ
อ่า
ก็เหมือนแบบ แค่สะกิดก็ ไม่ต้องสะกิดหรอกแค่แบบแต่นิดเดียวก็ ไม่ต้องเดี๋ยวเราทำเองอะไรอย่างเงี้ย
มึง ค้างไหม
มัน หายค้างละ
ค้างไหมไม่ใช่หมายถึงอะค้างคืนกับผมเอ้ย
เนี่ย ค้างคืน20 บาทได้ปะ
โอ้ได้พี่ได้20ผมก็ไปแล้ว
ฟรีเลยดีกว่าถ้า20 บาท
อ่ารออะไรแล้วอ้าว
<laughs>
<laughs> อันนี้พี่อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่กรุงเทพ
โอ้ตีตั๋วเลยอะเดี๋ยวเช็ครถปั๊บ ไปค้างคืน
ว้ามาเลยเนี่ย
ไปค้างคืนที่กรุงเทพสักประมาณ3 คืน
แค่อยากเจอหน้าบ้านเธอก็หน้าปากซอยอะไรประมาณนี้ปะ
เย็ด เอ้ยพี่ชื่ออะไรอะ
ชื่ออะไรดีด้าคิดชื่อแบบ
เอาดี
ชื่อแนน
ๆแนนแนนตี้
โน่แนนเฉยๆ
อ่าคือฝนตกหนักป่ะพี่ที่นู่นอะ
ไม่หนัก
บรรยากาศดีป่ะ
แต่ไม่ ก็ดีนะ
อืมบรรยากาศไม่น่าอยู่คนเดียวเนาะ
หมายถึงห้องเราอะ
นี่ <laughs> บรรยากาศดีอย่างเดียวเหรอที่นู่นอะ
ดีทุกอย่างโดยเฉพาะเราอะ
อือ แล้วเอลดีอะพี่เอลดีอะพี่เอลดีอะพี่
อันนี้ยิ่งกว่า 4G 5G อัพเวลแบบล้านล้าน G อะไรอย่างเงี้ย
มันจะเร็วเร็วเท่าแสงเลยเหรอเนี่ย นี่มันเอวเลยอะ
เร็วกว่าแสงก็ Panasonic
เย็ด ชิบหายโยกทีนึงชิบหาย
มาก็นี้แหละ
โยกทีแม่งกระดูกเคลื่อนหมดแล้วมั้ง อันนี้พี่จะออกแบบหลอออกไปกินข้าวแบบเนี้ย
คนเดียวเซเว่นเนี่ยบอกให้ไปเซเว่นตอนเนี้ย
โอ้โห เซเว่น อ๋อฝากซื้อไอ้นี้มาด้วยนะพี่ถุง
ถุงซูซ่าปะ
ถุงมือถุงมือถุงมือ
เอาไม่เป็นไรห้องเรามี
อ๋อ56ไปละ56ไปละ
มาเอากับพี่
เอากับพี่ <laughs> เอาสักกี่รอบดีอะพี่
หมายถึงถุงมือจะเอากี่อันบอกว่ามา
อ๋อก็ประมาณ เอาประมาณ69อ่ะ
69มันมีหรอไม่ถึง
อ้าวไม่เอาไม่มีอ่ะก็ผมชอบ 69ไงมีไม่ถึง
เอ๊ะ ก็ถึงหรอก
เอาไม่ถึงเนี้ย
เออ
ก็ผมชอบอะไรที่69
40ได้อยู่
40 40
ใช่ไหมประมาณ40
โหพี่เอ้ย พี่56อย่างครับอะ
มองบน
อ่ะเดี๋ยวไหนกูก็ไม่อยากจะพูดมากแล้ว ทางงัดออกไปเดี๋ยวพี่จะโอ้ยเฮียตัวแค่นี้มึงไม่น่าเท่านี้เลยนะอย่างเงี้ยเลยอะ
หมายถึงแบบเล็กกว่า40อะไรประมาณนี้ปะ
เอาลองดูปะล่ะ
อ๋อก็ต้องดูแล้วว่าก็ต้องดูแล้วว่า
อี เดี๋ยวจะได้ร้องไว้ออกอ่ะ
ร้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมแค่เนี้ย
อือหือปากพี่ยังครับอะเอ้า
ปากเรากว้างขนาดนี้
โอ้ขนาดปากขนาดนี้ครับอะ พี่เคยแบบ ปักทีนึงแบบเหล็กหลุดอะ
แข็งแรงดี
โอ้อันนี้แข่งโป๊ก
เรานั่นแหละ มากกว่า
อันนี้แข่งโป๊กอะ
นั่นก้อนหินเหรอคะ
อืม อืม อันนี้คือ ใส่ชุดแบบ ขาสั้นขายาวพี่ออกไปรถเนี่ยพี่ โอ้สูงยาวเข่าดี สูงยาวเข่าดีแต่เอวไม่ดีแน่เลย
อย่างอื่นก็ดีนะถึงเอวเราจะไม่ดีอ่ะ
อะไรอะอย่างเช่น
อืมไม่รู้อ่ะ
อืม <laughs> คิดไม่ทัน
อ้าวไม่พูดดีกว่า
นี
ไม่อยาก
่
ลองเองแล้วแหละถึงจะรู้
เออ โอ้โหเดี๋ยวกลัวพี่จะติดใจผมมันดีไปลองแล้วอะ
อืม <laughs> ไม่จะจิตใจใครมากกว่านะ
เดี๋ยวพี่จะบอกไอเด็กคนนี้แม่งมันได้จริงๆอะพี่จะพูดคำเนี้ย
ไม่อ่ะ ถ้าเป็นเด็กก็ต้องเป็นงานนะคะไม่เป็นงานนี่ ส่งกลับที่เดิมนะคะ
เอ้ยเห็นกูอย่างนี้ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยเอ้ยไม่ใช่ อืม
เห็นพูดดีๆแบบเนี้ย พูดพูดพูดค่าดีทีเหลวอะเข้าใจปะ
โอ้พี่เอ้ยพี่เอ้ยพี่เอ้ย ผมมานะพี่รอบนึงนี่โหพี่เสร็จประมาณ10 รอบผมยังไม่เสร็จเลยรอบเนื้อ อืมคือนานอะนานเกินอะอืม
นานประมาณ2 นาทีอะไรประมาณนี้ปะ
โหพี่เอ้ย
ที่บอกว่านาน
แค่เข้าไปทีเดียวก็ฉีกกันมั้ง
<laughs>
โห
ถึงกับ
อันนี้ไออันนี้ไอแต่ถ้าเจอผมนี่ออกแน่
อืม
ถึงกับแบบสำลักอะพี่
ไม่ใช่อะไรนะคือแบบมันไม่มีให้สำลักอะสำลักแบบ
อืม โอ้ยปากดีจริงๆปากแซ่บ
ไม่ใช่แค่ปากนะคะที่แซ่บอย่างอื่นก็แซ่บ
นี่ นี่กูจะเลียให้ล้มเอ้ยไม่ใช่กูจะ ลั่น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  พี่เคยแบบอันนี้ป่ะพี่ ไอเหล็กจัดฟันเกี่ยวกับรีเทนเนอร์อะ
No.
มันจะเกี่ยวอ๋อก็อยากลองดูบ้างอะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอะค่ะ
เอ้ย โอ้โหพี่ลิ้นดีเลยเชียว ตวัด เลยอะ อืมหรือว่าเคยแบบแต่เหล็กติดอะไร เส้นอะไร
ติด เออเออเออได้อยู่อันนี้ได้อันนี้ได้
อะไรได้อะเคย
ผมอ่ะกินผมเข้าไปอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อแล้วเคยขูดปะ
ส่วนมากไปส่วนมากเขา ไม่รู้สึกแต่คนอื่นจะรู้สึกมากกว่า
อ๋อ อืม
รู้หรอกว่าโดนหรือไม่รู้ <laughs> กวนตี
มีหน้าที่ใส่อย่างเดียวนะ
ใช่ใส่ไม่ยั้ง
<laughs> ดี
ร้อยให้ล้านอะไรประมาณเนี้ย
ปากแซบอีกแล้ว
<laughs>
เจอเยอะแล้วปากแซบอีกแล้วพอจริงๆอะโอ้ใช่ นิ่งเป็นท่อนไม้เลย
ไม่ต้องกลัว ระดับนี้แค่สติแค่สะกิดก็สตาร์ท
นี่
<laughs> โอ๊ยอะไรกันครับเนี่ยแป๊บนึง
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไว้ยเฮ้ย
ใช่
โอ้โหโอ้โหจะหกแล้วพี่
ใจเย็นมันไม่มีให้หกประเด็น
อ้าวเหรอ ผมช่วยเวลาช่วยคั้นเวลามันจะขึ้นไหม
อะ
เอ้ยเอ้ย มันจะบีบไป
มันไม่ช่วย คือมันไม่ช่วยไง
ผมจะ อย่างนี้เลยอะพี่
เย็นใจเย็น
โอ้โหเอวลอยด้วย หมายถึงอะเสื้อเอวลอยแต่ถ้าเจอผมเอวก็ลอยเหมือนกันแหละ
จริงเหรอ
อืม
อยากลอยได้อ่ะ
ถึงก็เอวยกเลยอะ เฮ้ยของผมมันต้องอ้ากว้างกว่านั้นนะ
กว้างเท่านี้เหรอ
โอ้โหแบบกว้างสุดปากพี่อะ
กว้างเท่านี้นะ
โอ้โหกว้างกว่านั้นเยอะ
กว้าง กว้างแค่นี้ก็ไม่เอานะคะ
อือหืออือหืออื้อหือ ปากแซบอีกแล้ววะพี่อะเฮ้ยพี่มีชุดไอ้นี่ปะ
ชุดอะไรอ่ะ
อ่าชุดแม่บ้าน
นี่ไงชุดแม่บ้าน
<laughs> อะไรเหรอ
ชุดทำงานชุดทำงานเลยชุดทำงานดีๆนี่เองคือชุดแม่บ้าน
เยดอ
นึก เป็นชุดแม่บ้านนึกว่าเป็นแม่บ้าน
เออ
จริงๆชุดทำงานชุดแม่บ้าน
เอาเอาชุดอันนี้ดีกว่าพี่ชุดคนจนอะคือแบบไม่ต้องใส่อะไรอะ
อันนั้นไม่ได้คนจนคือต้องแบบ
เอาไม่ได้
นึง
มันต้องคาไว้สักนิดนึงเหรอ
ต้องขาดขาดอะไรอย่างเงี้ย
น
คาไว้นานๆใช่
ี่ โอ้โหผมว่ากันนานอยู่นะพี่
นานนี่ประมาณ2 วิ
ลองกันมาเราอะอืมจะได้ไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่พูดดีกว่า
<laughs> แน่ อันนี้คือหยุดยังไงพี่หมดนะหยุดยังอะ
ไม่รู้อ่ะมันยังหยุดไม่สนิทอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมไปปักตะไคร้ให้
น้ำท่วมอ่ะแก
น่าจะท่วมปากพี่อะ
โอ้ยอยากอุ้ยเขามีแต่น้ำท่วมคออันนี้มีน้ำท่วมปาก
โอ้โหล้นอะ
อุ้ย
อุ๊ย
ล้นจริงๆเลย
อุ๊ย
เฮ้ยจริงมันล้นจริงๆนะเว้ยเดี๋ยวไปเช็ดก่อน
เอาเช็ดชู่มาละ
ไม่ระดับนี้ไม่ต้องใช้เช็ดชู่ใช้อย่างอื่น
อะไรวะ
ใช้ปากเลียให้หมดเลย
เยส
ถ้าไม่กลัวว่าจะบาดปากนะจะเลียให้แล้วตรงนี้
อ๋ออ๋ออ๋อกูก็อยากโดนเลี้ยงเหมือนกัน
แป๊บนึง
ไปเกาะขอบหน้าต่างมาเหรอพี่
ปกติก็กระโดดข้ามไปหอห้องข้างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้
อ๋อ
เบื่อแล้ว
เคยเคยเกาะขอบเตียงไหม
ไม่เคยแต่อยากเคยเหมือนกันอยากลอง
อ๋อ อ๋ออยากลอง อันนี้พี่อาบน้ำยังอ่ะ ไม่อาบแล้วไม่ไปอาบเหรอ
รอมาอาบให้อาบคนเดียวบ่อยแล้ว
กลัวจะไม่ได้อาบอ่ะดิ
ทำไมอ่ะ
กลัวจะโดนก่อนอ่ะดิ ถ้าร้อนๆไปอาบก็อาบได้นะเอาโทรศัพท์ไปตั้งไว้มันก็อาบได้นะ
มันเย็นนะดิมันไม่ร้อนตอนเนี้ยฝนมันตก
เอาเหรอเอาอุ่นๆมาละอ่ะ
เอาแต่ต้องอบอุ่นจังเลยต้องการอะไรที่แบบมันอุ่นๆ
เอาช่วงไหนดีเอาจะเอาอุ่นช่วงไหนอะจัดให้ได้นะ
เอา อยากได้ทุกช่วงอะตั้งแต่คอยันเท้าเลย
อื้อ อื้อ มันก็จะไปกองตรงไอ้นั้นเยอะๆด้วยนะพี่
ตรงไหนเหรอ
อุ้ยผู้หญิงผมสั้นเนาะเซ็กจัดด้วยอะเนาะ
ผมสั้นไม่สั้นก็ มันแล้วแต่คน
อืมแล้วสำหรับพี่อะ
ไม่รู้อ่ะ มันก็แล้วแต่คนอ่ะ
อืมอืม
เธอถามหน่อยดิ
ว่า
คนที่แบบไม่ได้เป็นแฟนกัน feel แบบมันจะมีอะไรกันแก รู้สึกยังไงวะ เออแบบไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วแบบ ต้องรู้สึกยังไง
อ้าวแล้วพี่เคยปะล่ะ
ไม่ได้อ่ะไม่ได้จริงๆอ่ะ
อ๋อไม่ได้ไง
ไม่ได้อ่ะคือแบบ ไม่ได้ทำไม่ได้จริง
อ๋อต้องเป็นแฟนที่จะได้เหรอ
ๆไม่ feel มันก็แบบ ไม่รู้อ่ะมัน บอกไม่ถูกอ่ะแบบ
เอา
เออนั่นแหละ
อ่ะตอนพี่มีแฟนอะเออตอนพี่จะมีอะไรเออพี่รู้สึกไง
ตอนไหนนะ
ตอนที่พี่มีแฟนแล้วพี่จะมีอะไรกันอะเออพี่รู้สึกไง
ตอนมีแฟนใช่ปะ
อ่า
ก็เหมือนแบบ แค่สะกิดก็ ไม่ต้องสะกิดหรอกแค่แบบแต่นิดเดียวก็ ไม่ต้องเดี๋ยวเราทำเองอะไรอย่างเงี้ย
นึง
เออจะเป็น feel ประมาณนี้มากกว่าแต่พอไม่ใช่แฟนแล้วแบบจริงมันต้องรู้สึกยังไงหรอมันไปไม่ได้จริงๆนะจริง
เอาลืม อ๋อไม่
พอไม่ใช่แฟนไปไม่ได้อะ
อ๋อไม่เคยเลยใช่ไหม
ถามว่าเคย ไหมมันก็เคยแต่ว่ามันไปไม่ได้อะมันไปต่อไม่ได้อะเข้าใจปะ คือ อารมณ์มันไม่ได้อะ มันไม่สามารถที่จะ
ไม่ใช่
ดำเนินชีวิตต่อไปได้แล้ว
เอา <laughs> แต่ว่าคือจะเอาอยู่แล้วก็ไม่เอาอย่างนี้เหรอ
คือ เข้าใจคำว่ามันไม่ได้ปะคือแบบเออประมาณนั้นแหละมันทำไม่ได้อะ
อืมคือเขาขอก็ไม่ได้อย่างนี้เหรอ
เหมือนเขาทำเราได้นะแต่เราให้เราทำเขาอะไม่ได้
อ๋อ
เออนั่นแหละให้เราเป็นคนทำเขาอะไม่ได้
<laughs> อ๋อถ้าเขาทำมันก็อ่ะได้อยู่อะไรประมาณนี้
ใช่ถ้าเขาทำก็เออเหมือนแบบเราก็แบบ เฉยๆไปอะไร
เฉยด้วย <laughs> ไม่มีความรู้สึกรู้สาเลยเหรอ
เออเป็นท่อนไม้ไปหยอก
อย่างสุดถ้าเกิดกับแฟนนี่ไม่เคยท่อนไม้เลยนะ
โอ้ย
อย่างก็โคโยตี้
เหมือนปลากระดีได้น้ำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ลั่นเพลินเลย อืมห้องมีมุมตรงไหนก็ว่าน่าจะไปหมดอะ
อ๋อ อ๋อคุณพี่อ่ะอ๋อคุณพี่อ่ะ
อือ
อันนี้ก็เกินไป
อืมกูไม่น่าจะเกิดได้จริงๆจริงๆอะ
ไม่จริง
อืมไม่จริงอ่าเล่นแค่บนเตียงพออย่างเงี้ยเหรอ
อย่าเชื่อ แค่นั้นพอเดี๋ยวเขา
ไม่เคยคิดแบบนึกพิสดารอย่างงี้บ้างเหรอ พิสดารไปเปลี่ยนที่อย่างเงี้ย
ว่าจะกระโดดข้ามหน้าต่างเมื่อกี้แหละแต่เกรงใจห้องข้าง
กระโดดข้ามหน้าต่างไปทำอะไรอะไปเย็ด
ๆก็แกบอกว่าพิสดารไง
เออไม่เอาบนขอบหน้าต่างอะพี่
ก็ เกรงใจห้องข้าง
อย่าไปเกรงใจไหนๆก็ไปแล้วเราก็ต้องไปให้สุด
ๆหรอ
อืม
ห่างจะลองนะเดี๋ยวเรามีแฟนก่อนนะ
เนี่ยเอาผมไปเป็นแฟนสักครั้งมานะ เดี๋ยวพี่จะได้รู้ว่าโอ้ ไม่น่ามีแฟนเลยอย่างเงี้ยอืม
ทำไมหรอ
พายึดทุกวันอะ อันนี้พี่ทำงานแล้วเหรอใช่ปะ
ใช่
ทำงานอะไรอะพี่
ธุรการบัญชี ไม่ได้เรียนจบบัญชีนะ
อ่าเรียน
แต่สะเอะไปทำบัญชี
อ๋อเรียนจบเลยอะ
เรียนก่อน บริหารการจัดการธุรกิจด้านการบิน
เย้
เราเรียนอะไร
ผมก็พาพี่บินได้นะบินถึงชั้นเจ็ดเลย
ฉันดาวดึงได้ปะ
<laughs> ชั้นเจ็ดอะเจ็ดยับเจ็ดยับ
จิตยับ
<laughs> <laughs>
ชอบชอบชอบแหละ
เนี่ยจะไม่พูด
นี่ เอ้ยอยากไปเที่ยวที่กรุงเทพเว้ย
อยู่ไหนเว้ย
มึงอยู่กำแพงครับ
กำแพงก็แค่หน้าปากซอยอ่ะ
พูดเป็นเล่นไป จริงๆนะพี่จริงๆนะพี่
อืม
โอ้อืดอาดอืดอาดเลย
เปล่าชาร์จแบต
ว่าแล้วมาทำไมมาสะดุดสะดุดค้าง
ไม่ค้างอ่ะ ถอดแล้วถอดแล้ว
ๆผมเสียบให้ใหม่ไหม
ต้องมาเสียบแล้วแหละ
คือเสียบที่ชาร์จแบตหรือว่าเสียบคนคุย
เสียบอะไรก็ได้อยากเสียบอะไรก็เสียบอันนั้นแหละ
ผมก็น่าจะเป็นเสียบคนคุยแล้วจังหวะเนี้ย
อืม
อืม
<laughs>
ไม่น่าจะนิ่งด้วยโดนเสียบแบบ
ระดับนี้ไม่มีนิ่ง
พูดไปเล่นไป
อืม
อันนี้อยู่คนเดียวมานานยังพี่
นานแล้วค่ะ
อืมถึงกี่เดือนละ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว
นี่ อยากอยู่กับใครอ่ะ
รู้สึกเมื่ออยากอยู่กับเธอ
เออ เอาเรื่อง
เอาเธอได้ไหมไม่เอาเรื่องอ่ะ
เอาดิเอาดิ กูจะเอาไม่หยุดเลย ถ้าเอาไม่ถึง3 ชั่วโมงขึ้นไปที่อย่ามาคุยกับผมนะพี่
สามเวลาหลังอาหารน่ะ
โอ้โห เช้ากับวันเย็น
แถมอีก
ช่วงตีหนึ่งตีสองได้ไหมปลุกมาเย็ดได้ไหม
รอบแบบ ยังไม่นอนช่วงนั้นน่ะ
เอาเหรอโหยิ่งดึกดึกยิ่งเงียบเอ้ยยิ่งเงียบเลยนะ เจ็บตาเหรอพี่
วันนี้จ้องตัวเลขเยอะจ้องเออก็ตัวเลขนั่นแหละ
อ๋อก็เลยเจ็บตา
ตอนนี้จ้องเธอไม่จ้องไม่อยากจ้องแล้วตัวเลข
จ้องเลยอะ
อยาก
ผมก็จ้องเหมือนกันนะตอนนั้นจ้องนานแล้วเนี่ย
อย่าจ้องนานสิ
จ้องจะจิต อืมอุ้ยเชี่ยหนาวเว้ย
ต้องหาคนกอดแล้วแหละ
สนใจปะล่ะพี่
กอดไม่อุ่นนะทำยังไงดี
เย็ดอะอุ่นแน่
<laughs> พาแต่เข้าเรื่องนี้อ่ะ
เอาแยะ แล้วพอดีเด็กมันแบบอยากรู้อยากลองไง
เป็นเด็กก็ต้องเป็นงานนะคะ ไม่เป็นงานนี่ถีบ
โอ้ โอ้โหพี่เอ้ยโคตรโคตรเป็นอะบอกแค่นั้นแหละอืม
<laughs>
ล็อกห้องแค่นั้นแหละปุ๊บโอ้โหเรียบร้อย ตั้งแต่หน้าประตูห้องยันหัวเตียงอะ
หมายถึงแบบให้กวาดห้องใช่ไหมเก็บห้องเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเย็ดนี่แหละ เย็ดนี่แหละ
ทำห้องรก
เย็ดนี่แหละโอ้ เนี่ยรอพิงตรงประตูก็เลยจังหวะแรกอ่ะนี่
อืม
เออสุดละ
เออสุดสุดสุดแล้วกลัวแล้ว
เออ
เดี๋ยว
เนี่ยเป็นงานพอไหมพี่
อันนี้มันต้องลองแค่พูดมันไม่ได้หรอก
กูก็อยากจะ เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนะ ตั๋วนี่มันมีแบบว่าไอ้เหี้ยถ้าไม่ติดโควิดนะโดนแน่ๆแหละพี่อะ นี่อันนี้รูปพี่อ่ะเนี่ย
ใช่
อยากลองก็ได้
รูปหมามึง
อยากลองเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นเป็นรูปหมาเลยไง
อยากรูปอย่างอื่นอะ
รูปอะไรอะคะ
รูปนม
ไม่มีให้รูปอะทำไงดีมีแบบน้อยนิด
อ๋อรูปต่ำกว่านั้นนะ พอจะมีให้รูปไปแล้วต่ำกว่านั้นนะ
รูปตรงไหนก็ได้
มือกูวันเลย ดูนิ้ว ดูนิ้ว
ถึงรูปหน้าเงี้ยแบบ
ไม่ใช่ชอบรูปที่สูงสูงอะ
ชอบรูปที่ต่ำๆอย่างเช่นเท้าอะไรอย่างงี้เหรอ <laughs> คนที่
เอาไม่ได้อะ
หืม
เอาไม่ได้
ก็ต้องมาใกล้ๆถูกปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ย เอ้ยเฮ้ย อย่าให้เจออย่าให้เจอโดนแน่เลย พี่เอ้ยตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งโกรธผมนะทุกคนก็ เดี๋ยวจะมาทำ EP 2 ต่อให้ดูนะครับทุกคนก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาทำ EP ต่อไปให้ดูนะครับทุกคนก็โอเคเจอกัน EP หน้าครับผม จุ๊บๆทุกคน